ค่ะ นักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เรามาเรียนกันต่อนะคะ บทที่แปดเรื่องรูปวงกลม โดยครูเตือนใจนะคะ วัน นี้นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถหาความยาวรอบรูปวงกลม เมื่อกำหนดความยาวของรัศมี หรือเส้นผ่านศูนย์กลางของรูปวงกลม ให้หาค่าของพายได้นะคะอ่านักเรียน ดู ก่อนที่นักเรียนจะมาหาความยาวรอบรูปวงกลม นักเรียนมาทราบส่วนประกอบของวงกลมกันก่อนนะคะ อ่า ส่วนประกอบของวงกลมนะคะ มีอะไรบ้างอ่าส่วนที่หนึ่งตรงนี้นะคะ นักเรียนที่คุณครูวงเนี่ยกรอบสีชมพูนะคะ เส้นนี้เราเรียกว่าเส้นรัศมีนะคะ คุณครูพูดไปบ้างแล้วนะคะ เป็นการทบทวนให้นักเรียนนะคะอ่ารัศมีในหนึ่งรูปวงกลม เส้นรัศมีนี้จะมีมากมายนะคะ มีเยอะเลยนะคะ เส้นรัศมีคือเส้นตรงไหน เส้นรัศมีก็คือเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางมาหาเส้นรอบวงคือเส้นนี้นะคะ นักเรียนสีชมพูนี่นะคะ เราเรียกว่าเส้นรัศมีก็คือมีความยาวครึ่งหนึ่งของวงกลมนั่นเองอ่ะเส้นที่สองคือเส้นสีเขียวนะคะ เส้นสีเขียวนี้เราเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงด้านนี้ ผ่านจุดศูนย์กลางแล้วมาหาเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางนี้จะมีความยาวเป็นสองเท่าของรัศมีนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางในหนึ่งวงกลมก็มีเยอะแยะหลายเส้นนะคะ นักเรียนลากได้หมดแต่ต้องผ่านจุดศูนย์กลางนะคะจำไว้จะมีลักษณะเหมือนเส้นสีเขียวนี้นะคะ เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางอ่าเส้นต่อไปเส้นสีฟ้านะคะ ตามลูกศรของครูนี่นะคะ เส้นสีฟ้าเราเรียกเส้นนี้ว่าเส้นรอบวง เส้นรอบวงกลมหรือเส้นรอบวงนั่นเองนะคะอ่าต่อไป สีแดงเส้นสีแดงนะคะ ลากไปนี่คือจุดตรงกลางนะคะ เรียกว่าจุดศูนย์กลาง วงกลมนะคะ เราจะเรียกวงกลมแต่ละวงว่าวงกลมอะไรนั้นอยู่ที่จุดศูนย์กลางอ่าวงกลมนี้ให้ชื่อว่าวงกลม O นะคะ ตรงนี้มีตัว O อยู่จุดศูนย์กลางเราก็เรียกว่าวงกลม O ถ้าตรงจุดศูนย์กลางเป็นตัว A เราก็เรียกว่าวงกลม A วงกลม B แล้วแต่จะกำหนดนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบของวงกลม อ่าต่อไปตัวอย่างเรามาหาความยาวของเส้นรอบวงกลมนะคะอ่าวงกลมนี้ให้ชื่อว่าวงกลม A เห็นไหมคะจุดศูนย์กลาง เป็นตัว A เราก็ชื่อว่าวงกลม A อ่า เส้นที่ขีดเนี่ยมีความยาวเจ็ดเซนติเมตรเราเรียกเส้นนี้ว่ารัศมีเส้นรัศมีก็คือมีความยาวครึ่งของวงกลมนั่นเองก็คือลากจากจุดศูนย์กลางมาหาเส้นรอบวงอันนี้มีความยาวเจ็ดเซนติเมตร รัศมีเราแทนคำว่ารัศมีด้วยตัว R นะคะ R เป็นชื่อของรัศมีนะคะเป็นสัญลักษณ์ของคำว่ารัศมีอ่ะในการหาความยาวเส้นรอบวงกลมนะคะอันนี้หาวงกลมหาความยาวของเส้นรอบวงกลม A เนี่ยความยาวคือเส้นรอบวงนี้นะคะเราจะมาหาว่าวงกลม A นี้มีความยาวเส้นรอบวงเท่าไหร่อ่ะเราก็ใช้สูตรแทนลงไปเลยนะคะอ่ะวิธีทำก่อนที่นักเรียนจะทำทุกครั้งนักเรียนต้องเขียนสูตรลงไปก่อนอ่ะวิธีทำหาความยาวของเส้นรอบวงนะคะใช้สูตร อ่ะเท่ากับสองพาย r อ่ะสองตรงนี้สองพาย r ก็หมายความว่าสองคูณพายคูณ r สองคูณพายพายตัวนี้มีค่าเท่าไหร่อ่าโจทย์กำหนดให้พายตัวนี้มีค่าเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะประมาณเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดถ้าโจทย์กำหนดให้ว่าให้พายมีค่าเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดนักเรียนก็ต้องแทนค่าพายตรงนี้ด้วยเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดแต่ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมา มีอีกตัวหนึ่งที่มีเป็นค่าของพายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ว่าจะใช้เศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือ สามจุดหนึ่งสี่ แต่ถ้าโจทย์กำหนดให้ใช้เศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดก็ต้องใช้ตามที่โจทย์กำหนดนะคะแต่ข้อนี้โจทย์กำหนดไว้ว่าให้นักเรียนหาค่าพายโดยใช้เศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่านักเรียนก็มาแทนค่าเลยนะคะ สูตรของมันก็คือสองพาย r หมายความว่าสองคูณพายคูณ r อ่ะวิธีทำความยาวของเส้นรอบวงกลม A อ่ะเท่ากับสองคือสูตรนี่นะคะเลขสองนักเรียนก็ยกลงมา คูณพายพายตัวนี้โจทย์กำหนดให้เศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดนักเรียนก็นำมาคูณด้วยเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ r r ในที่นี้ก็คือรัศมีรัศมีก็คือความยาวจากจุด A ไปหาเส้นรอบวงยาวเจ็ดเซนติเมตรนักเรียนก็คูณเจ็ดเข้าใจไหมคะตรงนี้อ่าสองคือสูตรของมันสองยกมาคูณด้วยพายพายมีค่าเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่ายกมาคูณ r r คือรัศมีรัศมียาวเจ็ดนะคะเราก็คูณเจ็ดอ่าหน่วยเป็นเซนติเมตรต่อไปหาค่าเลยค่ะเท่ากับ อ่ะเอาสองคูณยี่สิบสองคูณกับเจ็ดแล้วได้เท่าไหร่มาหารด้วยเจ็ดอ่ะแต่คุณครูไม่คูณนะคะตัวเลขมันเยอะเราใช้วิธีการหารตัดทอนตัวเลขให้มันเหลือน้อยลงโดยการดูตัวเลขว่าจำนวนตัวเลขข้างล่างกับข้างบนมีจำนวนตัวเลขใดที่สามารถจับคู่แล้วหารกันได้บ้างอ่ะครูก็จับคู่เจ็ดตัวนี้เจ็ดข้างล่างกับเจ็ดข้างบนนะหารกันเอาไม่เจ็ดมาหารนะคะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดก็หมดไปเพราะฉะนั้นเจ็ดข้างล่างเหลือหนึ่ง เจ็ดข้างบนก็เหลือหนึ่งหมดไปนะคะก็จะเหลือเท่ากับสองคูณยี่สิบสองคูณกันแล้วก็ได้เท่ากับสี่สิบสี่เซนติเมตรดังนั้นเส้นรอบวงกลม A ยาวสี่สิบสี่เซนติเมตรตอบนะคะสี่สิบสี่เซนติเมตร อ่า ครูทำให้ดูตัวอย่างเดี๋ยวนักเรียนพอทำได้ไหมคะอ่า ลองดูแบบฝึกหัดวันนี้ นะคะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำสองข้อให้นักเรียนหาความยาวเส้นรอบวงกลมโดยกำหนดให้ R กำหนดให้พายนะคะมีค่าเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดตรงนี้เป็นพายนะคะกำหนดให้พายมีค่าเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่ะข้อที่หนึ่งรัศมีมีความยาวเท่ากับสิบห้าเซนติเมตรอ่ะนักเรียนก็เวลาทำนักเรียนก็เขียนสูตรลงไปก่อนนะคะกลับไปดูหน้าเมื่อกี้อ่ากลับไปดูหน้าที่คุณครูอธิบายมานะคะว่าสูตรของมันความยาว การหาความยาวของเส้นรอบวงกลม อ่าอันนี้เท่ากับสองพาย r แล้วใส่สูตรแทนลงไป r เมื่อกี้มีค่าเท่าไหร่เจ็ดแต่อันนี้มีค่าเท่ากับสิบห้านักเรียนก็ใส่แทนลงไปนะคะอันนี้คือข้อที่หนึ่งอ่าต่อไปข้อที่สอง อ่า r มีค่าเท่ากับยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะวันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนลองฝึกทำสองข้อถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนว่ายังไม่เข้าใจทำไม่ได้นักเรียนก็ทักมาหาคุณครูในช่องส่วนตัวนะคะอ่าสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากไว้ในแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ